หลายคนที่ทำธุรกิจมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ อยู่ดีๆก็อยากเปลี่ยนสำนักงานบัญชี แต่ก็มองว่าการเปลี่ยนสำนักงานบัญชีเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมคะ ฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าถ้าจะเปลี่ยนสำนักงานบัญชีทีจะต้องทำอะไรบ้าง จริงๆแล้วนะคะ ปัจจัยในการเปลี่ยนสำนักงานบัญชีเนี่ยก็น่าจะมาจาก สี่ ปัจจัยหลักๆค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง สำนักงานบัญชีเดิมเล็กเกินไปในขณะที่บริษัทของเราใหญ่โตขึ้น สอง ทำงานร่วมกับสำนักงานบัญชียาก เช่น ทำงานไม่เป็นระบบ หรือใช้โปรแกรมบัญชีที่ไม่ตอบโจทย์กันและกันเป็นต้นค่ะ สาม ต้องการหาสำนักงานบัญชีที่ราคาถูกลง และ สี่ สำนักงานบัญชีไม่สามารถให้ความช่วยเหลือหรือให้คำปรึกษาได้ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเพียงแค่ปัจจัยเบื้องต้นที่จะทำให้เราเปลี่ยนสำนักงานบัญชีนะคะ จริงๆแล้วก็อาจจะมีปัจจัยอื่นๆด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนเรื่องเอกสารที่จะต้องใช้นะคะ จะขออนุญาตแบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนแรกก็คือข้อมูลเดิมที่เราจะต้องได้รับจากสำนักงานบัญชีเก่าค่ะ นั่นก็ได้แก่ หนึ่ง งบทดลอง ที่เป็นรายการสรุปยอดคงเหลือณวันสิ้นงวด ทำให้สำนักงานบัญชีใหม่ ยกยอดไปทำงานต่อได้ค่ะ สอง สมุดบัญชีแยกประเภท เพื่อให้เห็นรายละเอียดในการบันทึกบัญชีทุกๆรายการในอดีต สาม รายงานลูกหนี้คงเหลือ เพื่อบอกยอดคงเหลือของลูกหนี้ที่ยังไม่รับชำระ สี่ รายงานเจ้าหนี้คงเหลือ เพื่อบอกยอดคงเหลือของเจ้าหนี้ที่ยังไม่ได้ชำระ ห้า รายงานสินค้าคงเหลือ เพื่อบอกยอดคงเหลือของจำนวน และมูลค่าสินค้าตอนต้นงวด หก รายงานสินทรัพย์และค่าเสื่อมราคา เพื่อบอกรายละเอียดสินทรัพย์ที่กิจการเป็นเจ้าของ และการคำนวณค่าเสื่อมราคา เจ็ด รายละเอียดประกอบอื่นๆ เพื่อบอกรายละเอียดยอดยกมาของสินทรัพย์และหนี้สิน เช่น ค่าใช้จ่ายล่วงหน้ามีอะไรบ้าง หรือหนี้สินจากสัญญาเช่าซื้อมีอะไรบ้างค่ะ แปด งบการเงิน คือหลักฐานข้อมูลงบการเงินที่ยื่นแก่หน่วยงานรัฐในอดีต เก้า แบบภาษีและรายงานทั้งหมด เพื่อเป็นหลักฐานในการยื่นภาษีในอดีต สิบ แบบประกันสังคม เพื่อเป็นหลักฐานการยื่นประกันสังคมในอดีต และสุดท้ายข้อ สิบเอ็ด ชุดเอกสารตัวจริง หลักฐานรายการทางการค้าตัวจริงของกิจการ ที่ต้องเก็บรักษาตามกฎหมายค่ะ ส่วนที่สองนะคะก็คือรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบต่างๆ ที่เราเคยได้แชร์เอาไว้กับสำนักงานบัญชีเดิมค่ะ ตัวอย่างเช่น ระบบยื่นภาษีกรมสรรพากร ระบบยื่นงบการเงินกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ระบบยื่นประกันสังคม หรือระบบบัญชีของบริษัทถ้าใช้ร่วมกันแบบออนไลน์เป็นต้นค่ะ เหตุผลก็เพื่อที่จะป้องกันการเข้าถึงข้อมูลเดิมจากสำนักงานบัญชีเก่านั่นเองค่ะ เท่านี้ก็สามารถเปลี่ยนสำนักงานบัญชีได้อย่างมั่นใจแล้วนะคะ แต่ที่สำคัญควรจะเปลี่ยนมาใช้เป็นโปรแกรมบัญชีแบบออนไลน์ค่ะ เพื่อให้เราเนี่ยเห็นสุขภาพธุรกิจของตัวเองแบบเรียลไทม์และทำงานร่วมกันกับสำนักงานบัญชีใหม่ได้ด้วยค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้เข้าใจเรื่องบัญชีและภาษีกันมากขึ้นนะคะ